บันทึกไทยเบฟหน้านี้ พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ถิ่นอุตสาหกรรมการเกษตร เขตท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พื้นที่สุดเขตชายแดน ย่านการค้าไทยเขมร ดินแดนบุรพาที่มากด้วยอารยธรรมโบราณ แห่งมรดกโลก
สิ่งที่เราคิดว่าเราจะช่วยเติมเต็มได้เนี่ยนะคะก็คือช่วยทำให้สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอย่างอย่างเช่นเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีศักยภาพมากมายเลยนะคะที่สามารถพัฒนาต่อได้ สิ่งที่ประชารัฐรักสามัคคีสระแก้วแล้วก็ประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจะทำได้เนี่ยก็คือการเชื่อมโยงนะคะกับจังหวัดอื่นๆเพื่อให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะ
ไทยเบฟพร้อมเป็นจิตอาสาร่วมกับทุกภาคส่วน ช่วยแก้ปัญหาชุมชน เพิ่มศักยภาพ เปิดตลาดสู่อาเซียน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน